สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ขอต้อนรับเพื่อนๆทุกท่านนะคะ เข้าสู่เพจของเรา แพนด้าพารู้จีน ซึ่งจะพาเพื่อนๆนั้นมาเรียนรู้ภาษาจีนกัน แบบที่ว่าสามารถนำไปใช้ในชีวิตประจำวันได้เลยทีเดียวค่ะ เรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะคะ เริ่มกันเลยตั้งแต่ขึ้นเครื่องบินกันเลยค่ะ ก่อนที่เราจะขึ้นเครื่องบินนะคะ เราก็จะต้อง ไปเช็คอินที่เคาน์เตอร์เช็คอินใช่ไหมคะ บทแรกนี้นะคะ ก็จะพาไปขึ้นเครื่องบินกันค่ะ ภาษาจีนนะคะ第一课坐飞机第一课นะคะ ก็คือบทที่1坐飞机นะคะ ก็คือนั่งเครื่องบินค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะคะ เอาล่ะ ประโยคแรกนะคะ ที่เราจะสามารถนำไปใช้ได้ก็คือ 请 อันนี้ก็จะเป็น เจ้าหน้าที่อาจจะถามเรานะคะ ว่าขอพาสปอร์ตของคุณด้วยค่ะ ภาษาจีนที่เขาอาจจะพูดนะคะ ก็คือ 请给我你的护照 นะคะ 请给我你的护照แปลว่าขอพาสปอร์ตคุณด้วยค่ะ ออกเสียงไปพร้อมกันเลยนะคะ你请给我你的护照นะคะ 请ก็แปลว่า เชิญหรือขอ หรือเป็นคำที่ สุภาพนะคะ เวลาพูด 给ก็แปลว่าให้我ก็คือฉันนะคะ你的护照นะคะ护照ก็แปลว่าพาสปอร์ต你的护照ก็คือพาสปอร์ตของเธอ อันนี้ก็เป็นการเรียงประโยคแบบภาษาจีนนะคะ ซึ่งคนที่เข้ามาดูในเพจนี้ก็อาจจะมีความรู้ภาษาจีนอยู่แล้วนะคะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราไปดูต่อไปกันเลย这是我的护照นะคะ แล้วก็ส่งพาสปอร์ตให้พนักงานนะคะ ภาษาจีนเราก็ใช้คำว่า这是我的护照นะคะ นี่ค่ะพาสปอร์ตของฉัน เวลาที่เรา ให้พาสปอร์ตไปนะคะ เจ้าหน้าที่เนี่ยเขาอาจจะถามว่าไปไหนนะคะ เราอาจจะบอกเขานิดนึงว่า เรานั้นนะคะ ไปปักกิ่งนะคะ ประโยคนี้ก็จะพูดว่า我去北京我去北京นะคะ แปลว่าฉันไปปักกิ่งค่ะ 我แปลว่าฉันนะคะ去ก็แปลว่าไป北京ก็คือปักกิ่งค่ะ ต่อไปนะคะ เขาอาจจะถามเราว่าเรามีกระเป๋าที่จะโหลดไหม โหลดไปใต้เครื่องบินนะคะ เขาก็จะถามว่า有行李要托运吗有行李要托运吗ก็แปลว่า มีกระเป๋าจะโหลดไหมคะ有ก็แปลว่ามีนะคะ行李แปลว่ากระเป๋า要ก็คือต้องการ托运ก็แปลว่าโหลดกระเป๋านะคะ มาเนี่ยก็เป็นคำแสดงถึง คำถามนะคะ ก็อีกครั้งหนึ่งนะคะ有行李要托运吗เพื่อนๆสามารถที่จะออกเสียงตามได้เลยนะคะ ถ้าเรามีกระเป๋าที่จะโหลดไปใต้เครื่องนะคะ สมมุติว่าในสถานการณ์เนี้ยบอกว่ามี2ใบ เราก็จะบอกว่า有两件行李要托运有两件行李要托运ก็คือมีกระเป๋าที่จะโหลด2ใบ นะคะ有两件行李要托运นะคะ ง่ายๆเลย พนักงานอาจจะบอกว่า กระเป๋าน้ำหนักคุณเกินค่ะ你的行李超重了你的行李超重了กระเป๋าคุณน้ำหนักเกินค่ะ ประโยคนี้นะคะ行李ก็แปลว่ากระเป๋าเดินทางนะคะ超重ก็แปลว่าหนักเกินไปนะคะ超แปลว่าเกินไปนะคะ อะไรที่เป็นส่วนเกินจงเนี่ยแปลว่าหนักนะคะ你的行李超重了นะคะ ก็แปลว่าน้ำหนักกระเป๋านั้นคุณหนักเกินไป เราก็อาจจะต้องมาต่อรองกับพนักงานเขานิดนึงนะคะ ถ้าเราจะโหลดแค่ใบเดียว อีกใบหนึ่งเราจะถือขึ้นเครื่อง เราก็อาจจะถามเขานะคะ ถ้ามันเป็นใบเล็กนะคะ อาจจะถามว่า这件小行李能带上飞机吗นะคะ这件小行李能带上飞机吗ก็แปลว่ากระเป๋าใบเล็กใบนี้ถือขึ้นเครื่องได้ไหมนะคะ ในกรณีที่เรามีกระเป๋า ที่จะ ถือขึ้นเครื่องนะคะ ถ้าเป็นใบเล็กไซส์ขนาดที่ สายการบินเขากำหนดไว้ก็จะเอาขึ้นได้นะคะ พนักงานก็จะบอกว่า可以可以แปลว่าได้这件行李的重量不超过7公斤นะคะ可以อีกรอบนะคะ这件行李的重量不超过7公斤นะคะ ก็แปลว่า ได้ค่ะ กระเป๋าใบนี้เนี่ย กระเป๋าใบเล็ก น้ำหนักไม่เกิน 4 กิโลกรัม ก็สามารถเอาขึ้นเครื่องได้นะคะ เอาล่ะ ต่อไปนะคะ พนักงานก็จะบอกประตูขึ้นเครื่องบิน แล้วก็เวลาที่จะขึ้นเครื่องบินนะคะ ก็ต้องฟังดีๆ ภาษาจีนเนี่ยเขาจะใช้คำว่า登机口是103登机时间是11:45登机口是103登机时间是11:45登机口ก็แปลว่าประตูขึ้นเครื่องค่ะชื่อแปลว่า เป็นอยู่คือนะคะเย่าหลิงซานก็คือ103เวลาที่ ภาษาจีนเวลาที่จะ เรียกตัวเลข เขาเรียกว่าเป็นไม่ใช่คำนับจำนวนนะคะเขาจะเรียกว่าเยาหนึ่งเนี่ยเขาจะเรียกว่า เยานะคะ ปกติเวลาถ้าเราเรียนภาษาจีนเนี่ยเราจะใช้คำว่าอีใช่ไหมคะแต่ว่าอันนี้เป็น ไม่ใช่การนับตัวเลขเนี่ยเขาจะใช้คำว่าเยาก็เป็นเยาหลิงซานนะคะ103登机时间ก็คือ เวลาขึ้นเครื่อง登机ก็คือขึ้นเครื่อง时间ก็คือว่าเวลานะคะ登机时间是11:45นะคะ เวลาขึ้นเครื่องก็คือ 11:45 น.การบอกเวลาก็หลายท่านก็อาจจะเคยบอกเวลามาแล้วนะคะ11点ก็คือ 11 โมง45分45分ก็คือ45นาทีนะคะเวลา 11:45 น.นั่นเองค่ะ ก่อนขึ้นเครื่องเราก็ต้องขอบคุณเขาสักนิดนึงนะคะก็谢谢谢谢ขอบคุณครับนะคะขอบคุณค่ะได้หมดเลยนะคะ谢谢ภาษาจีนคำนี้ก็อาจจะคุ้นเคยกันนะคะ เอาล่ะตอนท้ายนะคะเราก็มาดูสรุปคำศัพท์ซึ่งสรุปคำศัพท์นี้นะคะก็จะ ไม่ได้มีตัวพินอินกำกับให้นะคะอยากให้ทุกคนกลับไปดูพินอินในบทสนทนานะคะก็จะสรุปให้อย่างนี้นะคะหนี แปลว่าเธอหรือคุณนะคะ我我แปลว่าฉันนะคะ我แปลว่าฉันนะคะ去แปลว่าไป นะคะ 我แปลว่าฉันนะคะ去แปลว่าไป有แปลว่ามีนะคะเย่าเมื่อกี้นี้เย่าเนี่ยแปลว่าจะหรือว่าต้องการก็ได้นะคะชิงแปลว่าเชิญโปรดหรือว่ากรุณาก็ได้เป็นคำพูดสุภาพนะคะจั่วแปลว่านั่งเจ้อนี่หรือนี้นะคะเก๋แปลว่าให้นะคะทัวยุ่นแปลว่าโหลดหรือขนส่งกระเป๋านะคะคำศัพท์อีกหน้าหนึ่งนะคะมาแล้วสิงหลี่สิงหลี่แปลว่ากระเป๋าเดินทางนะคะหู้เจ้าหู้เจ้าแปลว่าพาสปอร์ตเราจะได้ยินคำนี้นะคะบ่อยๆเฟยจีเฟยจีแปลว่าเครื่องบินค่ะเป่ยจิงเป่ยจิงกรุงปักกิ่ง时间时间นะคะแปลว่าเวลาจงเลี่ยงแปลว่าน้ำหนักค่ะเหลี่ยงเหลี่ยงแปลว่าสองนะคะเช่ากั่วแปลว่าเกินกงจินแปลว่ากิโลกรัมค่ะเติ้งจี้โขประตูขึ้นเครื่องบินนะคะเซี่ยเสียขอบคุณค่ะก็เพื่อนๆสามารถที่จะมาทบทวนคำศัพท์ในท้ายทุกบทได้นะคะวันนี้แพนด้าพารู้จีนก็ต้องขอลากันไปก่อนพบกับพวกเรานะคะในคลิปหน้าอยากให้ทุกคนได้ฟังกันนะคะช่วยกันมาฟังแล้วก็จะได้มีความรู้ภาษาจีนกันด้วยนะคะเวลาเดินทางก็จะได้ใช้ภาษาจีนให้เป็นประโยชน์ค่ะสวัสดีค่ะ